สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชาวไร่อ้อยรายย่อยอาจพลาดรับเงินเยียวยารีบเช็คสถานะด่วนเพื่อรับเงิน 5,000 บาท ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ของบประมาณ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ทุกกลุ่มที่ทำการเกษตรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์นะครับ และขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยนะครับ แต่มีพี่น้องชาวไร่อ้อยรายย่อยนะครับ ที่อาจจะพลาดสิทธินี้นะครับ เพราะมีหลายท่านอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนกับกระทรวงเกษตรนะครับ อาจจะไม่ได้ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เลยไม่ได้สมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับ ซึ่งเป็นสมุดสีเขียวกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ให้ท่านรีบเช็คดูนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรีบลงทะเบียนนะครับ และสิทธิ์ต่างๆที่ได้รับจากอ้อยท่านก็อาจจะไม่ได้รับ เพราะว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายย่อยต่างๆนะครับ อาจจะมีบัตรของสอนนะครับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ แต่ท่านอาจจะไม่ได้ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับ ท่านก็จะพลาดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือต่างๆ จากกระทรวงอุตสาหกรรมจากโรงน้ำตาลนะครับ เช่นเงินค่าอ้อยสด เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต เงินช่วยค่าอ้อยสดนะครับ และเงินตามนะครับ เงินอ้อยขั้นสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้รับนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายย่อยนะครับ รีบเช็คสถานะนะครับ และไปลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยรายย่อยนะครับ นับแสนรายที่ขายอ้อยยกแปลงนะครับ ไม่ได้ตัดอ้อยส่งโรงงานเองนะครับ ก็จะพลาดเงินช่วยเหลือจากกระทรวงอุตสาหกรรมและโรงน้ำตาลดังที่กล่าวมานะครับ และท่านอาจจะพลาดสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาเกษตรกรด้วยนะครับ หากไม่ไปลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ถ้าหากลงทะเบียนแล้วก็ต้องปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันนะครับ โดยการเข้าไปที่เว็บกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และแตะค้นหานะครับ ถ้าหากแตะค้นหาแล้วขึ้นว่าปรับปรุงล่าสุดปี 2562 หรือ 2563 ก็แสดงว่าท่านมีสิทธิ์รับเงินเยียวยารอรับเงินได้เลย ไม่ต้องไปที่เกษตรอำเภอนะครับ ถ้าหากก่อนหน้านั้นนะครับ ปรับปรุงนานแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่าน ไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ยื่นที่เกษตรปรับปรุงทะเบียนเกษตรก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยานะครับ ถ้าหากยังไม่เคยลงทะเบียนเกษตรเลยนะครับ ก็ขอให้ไปขอแบบฟอร์มที่ผู้นำชุมชนนะครับ กรอกพิกัดแปลงนะครับ และก็ลายเซ็นของผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ และถ่ายรูปคู่กับผู้ใหญ่บ้านที่แปลงและลายเซ็นแปลงข้างเคียงนะครับ แล้วนำไปยื่นเกษตรอำเภอนะครับ ที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ รีบด่วนๆนะครับ ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม จะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาทนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ